สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะสวยสไตล์เดิมๆให้ท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ มาพบกันในวันนี้ เป็นรถกระบะ NISSAN NAVARA นะคะ NAVARA ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ มาด้วยราคาตัดเงินสดเลยนะคะทุกท่านเอาไปใช้กันคุ้มๆนะคะ เพราะราคาประหยัดค่ะ รถก็ทรงสวยด้วยนะคะ เป็นรถกระบะตัวสูง รถสวยเดิมไม่มีชนค่ะ น็อตไม่ขยับทุกจุดนะคะ ดูดีตลอดทั้งคัน งานสีก็จะมีงานเก็บสีหน่อยนะคะทุกท่าน ตีอาบน้ำไปก่อนก็ได้ค่ะ เพราะจะมีริ้วรอยตามอายุของการใช้งานเลยนะคะ ภายในดูสวยสะอาดอย่างสภาพเรียบร้อยดีค่ะ เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดา เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น เลขไมล์ สองแสนโลโดยประมาณนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลค่ะ ประหยัดเป็นรถมือเดียวออกห้าง เล่มเดิมๆ ชุดโอนมีครบ ภาษีไม่ขาดค่ะ พร้อมขับใช้งานได้เลยนะคะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สนใจทดลองขับและเจรจาต่อรองรถหน้างานกันได้ โทรคุยติดต่อโทรนัด ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรใต้คลิปก็ได้นะคะ พิกัดนัดดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ คันนี้เป็นรถเต็นท์นะคะ สนใจนัดชมกันก่อนค่ะทุกท่านคุยเจรจากันโดยตรงด้วยนะคะ เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย แอดมินขอแนะนำเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ